เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟคูณ3นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป raid อย่างเดียวนะครับกระลาดนะเอาปากกระลาดนะให้งั้นนะ
เอากระดาษเอากระดาษยิงมุมนี้ยิงมุมนี้
C4 แปะล่างเลยเหรอง่ายกว่าสองลูกเอง
อ่ะไปล่างตรงนี้ก็ได้
ลงไป
เนี่ยพี่อาจมาดูบ้านโปรเนี่ย340
ไหน
ไอ้บ้านที่มีม้าตัวหนึ่ง
เล็กๆกันนะ
เออสองหลังไอ้สองบล็อกอะนั่นแหละบ้านโปร
ลงไปจ้าลงไปจ้าคนเช็คเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยกระดาษ
โอ้เนี่ยห้องบิวแล้วมั้ง
เหี้ยอะไรวะฉันยิงมีกระหลาดขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อไม่ทางขึ้นหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
ไม่มันจะมีบล็อกนึงไปทาง
ไม่ใช่อะไร
โอ้โห
อุ้ยกระดาษอีกแล้ว นานี่ฟักกิ้งกระดาษ
เราจะเปิดลูกบ้องเรา
โอ้ย
เฮ้ยมาดูเอา
ผมอยู่มุมเอง
เอ๊ะเราไปยืนทำไมตรงนั้นมันตาย เรียบร้อยศพโลกไปเลย
ตกร่วงโอ้โห
แล้วกูอยู่นี่ด้วยเฮีย
ไม่ไอ้เกิดแล้ว
มารับ
ในตัว
เดี๋ยวรับไอ้ขึ้นมา
ลง มา อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย
ในตัวมีกระไดใช่ไหม
เร็วๆมันมืดมองไม่เห็น มี
เดี๋ยวรับเอ็กก่อน
ลงลงไปเลยนะ
เก็บของเก็บของเก็บของเก็บอะไรแล้วก็แปะอะไรขึ้นมา
ลงเลยก็ได้ เช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คหน่อยครับเช็คหน่อยครับ
เจ้าของบ้านไม่ใช่ศพกู
<laughs> เหี้ยสับไปเลยอย่าไปยืนให้มันตอมสามมันยิงสิไม่ต้อง
ยิงประตูยิงประตูเลยเหลเข้าประตูไปเลย
กระหลาดยังไงกระหลาดทั้งหลังนะบ้านมันนะ
เฮียถ้าตอนพี่เขาหมดที่เราตายเลยนะ
อีกทีแล้วก็แตกอะ ถึงชั้นเหล็กละ
หน้าชั้นซ้ายครับหน้าชั้นซ้าย
เออยี่ แตกละ
ไอห้องริมๆไปห้องริมๆข้างๆเนี่ยน่า เออห้องของแล้วห้องของแล้ว
พื้นร้อยหรือพื้นอะไร
ยังอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง
ไอ้หลบไปนะไอ้หลบให้ดีตรงนั้นตายนะ ตรงนั้นก็ตาย
พี่เลทลงตรงไหนเล่า
ตรงนี้อ่ะที่เดิมนะ ท่าตีนะ บันไดเอามาพอวะนะ
10 กว่าอัน เหลือเสียแล้ว ใครเอาไปอีกวะเนี่ย
ไปถอนลากถอนคอหนึ่ง ไออินเดียจะเลดบ้านกูเหรอ อินเดียใช่ไหมอินเดียใช่ไหมอินเดีย
อุ้ยร่วง
อ้าวชิบหายบันไดโยนไหม
ที่เปิดบันไดอีกแล้วโอ้โถเอาเขาขโมยไปว่าอยู่หายไปไหน
เรือ
RPG พออยู่ใช่ไหม
พอเรือ
เหลือได้มากินน้ำ
เรือทีขึ้นมาจ้าขึ้นมาจ้าอยู่งั้นก็ได้ไม่ตายตรงนั้นน่ะ ออกขวาไป
โหชาโคอย่างเยอะ
เยรูซาเล็ม เช็คจ้าเช็ค
จะยังจะวิวยัง
นะ ที่ห้องนี้ห้องบิวเอานี่ทางออก
เดี๋ยวพี่ไปทุบของที่ไม่ล็อกทำไมน่ะ
ไอ้ตอนนี้มีนั้นอยู่อ่ะมันมีคนนอนนี่ทางออกว่ะ มีอะไรดีๆบอกด้วยนะขอดูก่อน
แตก กล่องแถวนี้
มีกล่องอยู่กล่องล็อกหมดเลยว่ะ ของแต่งปืน
ล็อกก็เลยตรงนี้ก็เลย
กำแพง อู้คอมพเนนต์ โอ้โหเอาเรื่องนะไปเยอะนะบอดี้เคเยอะบอดี้เคเยอะ
ยิง
มาดูมาดูมาดูแคบประมาณลบแล้ว บิวมาบิวบิวเอ้ยเดี๋ยว
ต้องบิว
ใจเย็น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  มันมีวิเชื่อมไหมนะมีไม้อยู่ทำบิวนะ
ไอพี่อัดเราได้ล็อกเก็ตไฮพอดีเลย
เฮ็ดโคไปอย่ามันตื่น เฮ็ดเก็บเสียงอันนี้ดิ
ช่วยไม่ได้แล้วเอาไป ป้อมดับยังไม่ดับเลย
พูด แต่ก็
แตกแล้วโอ้ไม่ใส่กระสุนไป2 สแต็กอะ
เล่นตรงวิวนี่ได้นะพี่เปิดนะ
เอาละ บล็อกอยู่ แต่ตอนนั้นเลยใช่ไหม
เข้าเลย ตะลวงเข้าเลยตะลวงเข้าไปเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
เอฟมาลูกบ้องที่พี่ดิ
แน่นอนก็บอกใหม่มาเลยเนี่ย
เอาปืนขวาเอสมีอ่ะ เอาปืนขวามีอยู่เอส
ปืนขวาตรง ข้างล่างเหรอ
ขวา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 แล้วนะ ขวานะขวาขวาในกำแพง
3ไฮ เราจะเอาลูกไฮ
เฮ้ย ลูกกลางลูกกลาง
ไปยิงป้อมเอา เอาลูกไฮอยู่ไหนเนี่ยพี่ไว้ไหนเนี่ย
ลูกไฮมีไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ
ไม่มีเลย
ลูกไฟมีลูกไฟอยู่ ยิงได้ไหมลูกไฟอะ
ไฟมันจะนานไปป่าวะต้องรอ burn อีกอะ
พี่ยิงฐานเลยดีกว่า4 ลูกเอง เฮ้ยไม่พอลูกบ้องไม่พอลูกบ้องไม่พอ
เหลือไหมผมเหลือ
ต้องเอาเพิ่มอีกอะ
หมดแล้ว เอามาให้ผมด้วย ไม่ของกองของ ห้องของแล้วห้องของแล้ว
ไปยิงขวาดิพี่จะยิงพี่ยิงว่าบนขวา
หมดแล้วพี่หมดแล้วเหลือลูกนึง
เอา
พี่เหลือกี่ลูก3 ลูกไหม
ลูกเดียวแล้วป่ะ เอ้ยเหลือกี่ลูกอ่ะต้องเอาขวาก่อนเอาขวาป้อมปืน
เหลือลูกเดียวเหลือลูกเดียว
เอาขวา เราป้อมปืนได้
เฮ้ยหน้าเหี้ย เหลือไหม
หมดแล้วว่ะ
หมดเกลี้ยงกันแล้วตอนเนี้ย
ที่บ้านมีอีกอะที่บ้านมีอีกแต่ว่า
พี่ต้องกลับไปเอาอะ
เอ้ยแล้วเผาไฟไปที่มาเบิร์นไฟไปที่พี่เอากลับไปเอา
พี่ต้องกลับ วิ่งออกขวา
ไอ้เหี้ยไม่โดนอีก3 ลูกนะเอาโดนไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอาต่ำๆนี่
เข้าเลย ต้องเอาต่ำๆ
บ้องฮาเรามีน้อยนะ เฮ้ยไม่โดนเหรอ
โดนเลย ผมโดน
ไม่โดนอ่ะ
แตกละ
หน้าแตกอะลูกเดียว เฮ้ย
ป้อมด้านหน้ามีป้อม
มันติดธรรมะลามว่าเอสมันนอนอยู่ เริ่มไหนเริ่มไหนพี่ยิงพี่ยิง
น่าจะหลับยาวน่าจะไม่ตื่นเลย
แตกหมดอ่ะ
เจอบิวไหมเนี่ยบิวแตกแล้ว
พี่แต่นะ
ไม่มีอะไรเลย มีซัลเฟอร์นิดหน่อย
นี่คอมโพเนนต์ด้านหลังเมื่อกี้ บิววางได้บิววางได้บิววางได้ เริ่มไหนเริ่มไหนพี่จะวางบิว
ไม่ใช่บิวเชื่อมว่ะอ๋อข้างบนพี่อัดโอ้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัตว์ พี่อัดมีประตูเนี่ย
ลูกหนึ่งฝาป้อมปืนอยู่ มันทางลงอ่ะ
ขวามีซ้ายมีป้อมปืนหลังก็มีเห็นไหมนะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรทางนั้น ป้อมปืนมั้ยนะ ไอ้ป้อมปืนไอ้ป้อมปืน โดนหลังยิงอ่ะ
บอกเดี๋ยวทอมสันมันยิงไม่เข้า เฮ้ยแต่นี่อันนี้เฮียนี่ยิงเข้า
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างใต้เลย
ตายไหมนะ
ไม่อยู่
ยังไงวะทีนี้กูต้องทำไงต่อ
เดี๋ยวยิงออกให้ป้อมปืนลูกซองเฉย
โอ้
ทอมสันมันยิงไม่เข้า
เอ๊ะไอ้เหี้ยมันหันหลังมาไอ้ป้อมปืนทำสารฝั่งนู้นว่ะ เออ หันหลังมาเฉยเลยป้อมปืนทำสารอยู่ฝั่งบ้านเรา พังยัง
พังยากซะเหลือเกินไอ้เหี้ย
พังแล้ว มันดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรด้วยซ้ำไปอะบ้านมันนะ แตกเนาะเฮียเหลือสองเอง
กูหลบข้างใต้เลย
เอสตายนะเอสตายนะบอกอยู่ว่าตายนะ
ไอ้เหี้ย
damage มันวงกว้าง เรามันโหดนี่ใครกล้ายุ่งกับเราหรอ เฮียไฟหมุนเลย ห้องนี้ไม่มีห้องนี้มีป้อมปืนด้วยนะ นี่ตัดให้หมดป้อมปืนเหรอ เฮ้ยใคร
ผมมา
เอส ใช่ไหม ป้อมปืนเหรอตัดให้หมด
อะไรแตกก็นะเมื่อกี้
วันนั้นพื้นมันต้องลงไปว่ะ โอ้ยพังทั้งตำบลเลยโอ้ยเชี่ยเต็งพังเลย
ไม่ใช่
เราอยู่ไกลสุดขอบฟ้า ในบ้านเรานี่แหละ
มีบ้องไหมมาให้ช่วยไหม
<laughs> บ้องเต็มบ้านบอกมีบ้องมาไม่หยิบไปสักอันวะ เข้าอยู่ไม่เข้าได้ไงล่ะ
ไอ้ครับ
สงสัย
ปืนบักนะ มันเข้าแต่ด้านข้างเนี้ย เราจะเลทตรงไฮเราทำไมไม่
ไอ้เหี้ยกูเหลือจนโต๊ะพังโอ้หลังคาเป็นรูเอส
อีกสอง
ไม่มีบ้าน แตกละ บิวละ
ไม่ไหววะ
เชื่อเถอะว่าบิว
กล่องห้องกล่องเลย
เฮ้ยมีคนนอนอยู่มีคนนอนอยู่อ่าฮะไอโน
อ๋อ
เอาไป คนละตัว
ไอ้เหี้ยนี่แหละยิงกูไอ้เหี้ยนี่แหละยิงกู
โอ้ ของเยอะของเยอะของเยอะ
กูโลเกตโอ้ของมี โอ
เอากล่องออกดิ้ เกะกะ ยิงกล่องดิ
โอ้ยพี่ผมบอกเลยเลดบล็อกสามเหลี่ยมเหี้ยเนี่ยคนเนี่ย
เออ จริงอะ
โอ้โหเอ้ย
ให้กันนึกก็แบบว่ามันจะแบบซับซ้อนกว่านี้ไง
เลดไปเลยพี่เลดไปเลยเลดไปเลยเลดไปเลยแปะไปเลยลูกนึง
นึกก็ไม่ จะซับซ้อนกว่านึกก็ซับซ้อนกว่านี้ไงเหี้ยโคตรแบบอะไรวะ
แปะไปเลย มันไม่ได้ปิดมันลืมปิดแตกอันหนึ่งเลยอีกอันหนึ่ง
ไหนอะไหนโอ้โห
โอ้กระสุน โอ้ยซีโฟ
โอ้ไอเอสจำบนไอ้แซดเนี่ย ดีที่แขวนพระเอาไว้นะ ดีพอกี่ลูกอะ
ไอ้เหี้ย ทีโฟสองลูก
ได้อะไรดีๆบ้างนะ ค่อนข้างจะเค็มๆ
มึงไม่มีซันเฟอร์ให้กูไปต่อเลยเหรอ เนี่ยมีกันพาว
แล้วเข้าไปเก็บของในบิวไงวะเนี่ยต้องขุดตรงนี้ออกอะเอาแจ็คมาแจ็คมันอยู่ไหนเมื่อกี้
อุดทำไม
เออสองลูกเองไปไอชิบหายแล้วขึ้นยังไงนะ
อุดทำไม
บุสมีบุสมี
ไม่ผมต้องไปไม่
ไอ
เออเออเอออุ้ยเหลือห้าอุ้ยอุ้ย
ยังไงล่ะรักน้องมาล่ะ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
รักน้องมาล่ะ
โอ้บ้านไม่เกลือจัดเลย
โอ้รักน้องเลยบอกเลย
แปลให้หมดเลย
ขอให้ทุกคน enjoy การดูวิดีโอนะครับ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Angelo TV ด้วยนะครับ